ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาสอนเซฟแมปใน Minecraft ของเราไว้นะคะ ถ้าเราอยากลบเกมแต่ไม่อยากให้แมปหายทำยังไง มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เข้ามาในแอปไฟล์ของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็กดเข้าตรงใน iPad หรือ iPhone ของฉัน จากนั้นให้กดหน้าจอค้างไว้ตรงพื้นที่ว่าง จะมีกรอบขึ้นมาให้เลือก ให้เรากดโฟลเดอร์ใหม่และตั้งชื่อไฟล์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะตั้งว่าฝากแมปไว้นะ สามารถตั้งตามได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้กดเข้าไฟล์เกม Minecraft เข้าไฟล์เกม คอม Mojang และให้กดเข้ามาไฟล์แมป Minecraft ได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนกดค้างไว้ตรงไฟล์ แล้วก็กดคัดลอก จากนั้นกดย้อนกลับไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าแรก แล้วให้ทุกคนเข้าไปในไฟล์ฝากแมป กดหน้าจอค้างไว้ และกดวางไฟล์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูแมปในเกมของเรากันก่อนค่ะ ของเขาจะมีหนึ่งแมปนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเขาจะลบเกมให้ดู แล้วก็มาโหลดใหม่กันนะคะ พอโหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเช็คให้ดูนะคะ ว่าทุกอย่างในเกมของเราจะหายเกลี้ยงหมดเลย โหลดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คในแมปกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่เลยแมปของเราก็จะหายหมดเลยค่ะ ไม่มีเลย ให้ทุกคนกลับเข้ามาในแอปไฟล์ของเรานะคะ และกดเข้าไฟล์ฝากแมป จากนั้นให้กดค้างเพื่อคัดลอกไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็ให้กดเข้าไฟล์เกม Minecraft และกดตามที่เขาวงไว้ได้เลยนะคะ พอเราเข้ามาในไฟล์แมป Minecraft แล้ว ให้กดค้างตรงหน้าจอ และกดวางไฟล์ได้เลยค่ะ แมปของเราก็จะกลับไปอยู่ในเกมแล้ว ทุกคนอย่าลืมรีเกมก่อนเข้านะคะ มาเช็คกันค่ะว่าแมปที่เราสำรองไว้จะยังอยู่ไหม ทาดา น้องแมปที่เราฝากไว้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครที่งงสามารถทักมาหาเขาหรือคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย